ท่านหลายเราท่านหลายกล่าวนโมพร้อมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ว่าตามอาตมาอาตมาก็จะได้หลังจากนั้นอาตมาก็จะได้ถือโอกาสทำพิธีสะเดาะนพเคราะห์และสืบชะตาขึ้นชื่อว่าสะเดาะนพเคราะห์แปลว่าเอาสิ่งที่ไม่ดีและไม่ร้ายออกอย่างตนอย่างตัวเช่นโลภะโทสะโมหะความอิจฉาริษยาความรักและความชังความรุ่มร้อนวุ่นวายนานาต่างๆออกอย่างตนอย่างตัวออกอย่างครอบครัวออกอย่างหมู่อย่างคณะออกอย่างประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อันนี้ว่าสะเดาะนพเคราะห์ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วอาตมาก็จะได้ถือโอกาสสืบชะตาต่ออายุขึ้นชื่อว่าสืบชะตาต่ออายุแปลว่าสืบตนสืบตัวสืบกายสืบใจสืบจิตสืบโครงการกิจกรรมการงานน้อยใหญ่สืบหน้าที่การงานการเงินการทองการเข้าการของทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดการงานการเงินการทองการเข้าการของตำแหน่งหน้าที่และการงานก็สมดังความปรารถนาอันนี้เรียกว่าเป็นการสืบชาตาต่อยุเมื่อความพร้อมเกิดขึ้นแล้วดังนั้นญาติโยมทุกคนทุกท่านจงอยู่ในอาการสงบเราท่านหลายประนมมือพร้อมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อาจารย์ต้องบอกนะว่าทำบุญห้าร้อย เขาจะให้คูปอง
ไหว้พระ ไหว้พระแล้วก็กล่าวนโมพร้อมกันแล้วก็ว่าตามอาตมาต่อไป อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
กราบสวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนะมามิ
ในโอกาสต่อไปเราท่านทั้งหลายกล่าวนโมพร้อมกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กิริยาอันไหวของข้าพเจ้า
กิริยาอันไหว้ของข้าพเจ้า
จงมีแด่พระพุทธเจ้า
จงมีแด่พระพุทธเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระสังฆเจ้าเถิด
สังฆเจ้าเถิด
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระสังฆเจ้า
พระสังฆเจ้า
พระกรรมฐาน
พระธรรม
และครูบาอาจารย์
และครูบาอาจารย์
ผู้ให้กรรมฐาน
ให้กรรมฐาน
จงเป็นสรณะ
เป็นสรณะ
ที่พึ่งของข้าพเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้า ขอเจริญภาวนา ซึ่งวิปัสสนากรรมฐาน ขอเอาซึ่งวิปัสสนาญาณ และอริยมรรคญาณ เที่ยวดวงประเสริฐ จงมาบังเกิด ในจิตใจของข้าพเจ้า ในอิริยาบถ อันข้าพเจ้า ได้นั่งทำพิธี สะเดาะนพเคราะห์ สืบชะตา ต่ออายุ และนั่งภาวนา นี้แด่เถิด ปัญจมาเรม ชิโนนาทุ ปัตโต สัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจัง ปกาเสสี ธรรมจักกังปวัตเย เอเตนะ สัจวัชเชนะ โหนตุเม ชัยมังคลังณโอกาสต่อไปอาตมาก็จะได้ถือโอกาสทำพิธีให้แก่ คณะของท่าน สจ จำรัสพุทธรักษาคณะองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมทั้งคณะณโอกาสนี้ขณะนี้ความพร้อมเกิดขึ้นแล้วอาตมาก็จะได้ถือโอกาสทำพิธีให้แก่ท่าน